จับตามองให้ดี ดีลครั้งนี้ยืนยัน ยังตั้งไม่ได้หรอก ยังไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเดือนนี้จะเป็นเดือนของเพื่อไทย ซึ่ง ยิ่งเพื่อไทยเดินไปซ้ายจัด ก็ยิ่งเผชิญกับวิกฤตศรัทธา ข้ามขั้วมายังฝั่งขวาก็ยิ่งวิกฤตศรัทธาจะเดินซ้ายเดินขวา เดือนสิงหาคม เป็นเดือนแห่งการวิกฤตศรัทธาของก้าวไกล และของเพื่อไทยด้วยนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องด่วนๆละ ที่เพื่อไทยเปลี่ยนเกมนะฮะหลังจากที่ หักกันไปหักกันมาระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลคราวนี้ก้าวไกลยอม ที่จะให้เพื่อไทยเข้าพบนะฮะหลังจากที่ขอคำมาขอโทษ หลังจากที่ถีบออกจากพรรคร่วมรัฐบาล นะฮะคราวนี้ก็เป็นอุบายนะฮะของทั้งทักษิณ ของทั้งภูมิธรรมนะฮะทางฝั่งเพื่อไทยเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
เมื่อกี้อยู่สภาไหมเหรอ ผมไม่ได้ไปนู่นครับ มาแยกมานี่ครับ
นี่ค่ะวันนี้พิงเจออยู่ที่
ระวังหลัง
ขึ้นด้านไหนครับ ด้านนี้ครับ
ก็รับฟังซึ่งกันและกันแหละครับก็รับฟังซึ่งกันและกันแต่ว่าก็คงต้องคอยสื่อสารกันเรื่อยๆอยู่นะครับก็ยังไม่มีผลสรุปอะไรครับแต่ว่าสรุปว่าก็ รับฟังกันอย่างมืออาชีพนะครับก็ขออนุญาตจริงๆครับผมมีนัดต่อก็ขอโทษนะครับ
แล้วดูแลแนวโน้มน่าจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยไหมคะ
ก็วันนี้รับฟังอย่างเดียวก่อนครับ
เดี๋ยวต้องไปหารือกับสสหรือว่ายังไงก่อนไหมคะ
ยังไม่ได้มีแผนต่อครับวันนี้ขอแค่รับตั้งใจรับฟังอย่างที่ภาวะ
ว่าเราอยากจะสร้างการเมืองมิติใหม่ค้านกับฝ่ายรัฐบาลไม่จำเป็นต้องเห็นพ้องต้องกันทุกเรื่องหรือเห็นต่างกันทุกเรื่อง สิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์พรรคเพื่อไทยและแกนนำร่วมรัฐบาลทั้งหมดยินดีที่จะทำและผลักดันนะครับหลายๆเรื่องที่เสนอมาที่เราเห็นเป็นประโยชน์เราทำเรายืนยันที่ชัดเจนอย่างเดียวนะครับว่า นโยบายหรือข้อเสนออะไรที่ไปกระทบนะครับหรือเกี่ยวพันกับ สถาบันหลักของประเทศนะครับเราไม่ได้แตะต้อง แล้วก็มาตรา 112 เราไม่สนับสนุนเพราะนั้นถ้านอกเหนือจากนี้แล้วซึ่งเป็นหัวใจของประเทศของคนไทยทุกคนเนี่ยเราก็จะดำเนินการไปเพื่อให้วาระประเทศและวาระประชาชนประสบความสำเร็จเรายืนยันว่าเรามีความชอบธรรมเสียงเราเกินกึ่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าขณะนี้ปัญหาของเราคือพยายามจะทำให้ ทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคน มีการเข้าร่วมเพราะนั้นผมบอกเรียนไปแล้วว่า รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพิเศษในสถานการณ์ที่มีวิกฤตต่างๆทั้ง3ด้านทั้งวิกฤตรัฐธรรมนูญวิกฤตปัญหาประชาชนปากท้องวิกฤต ความขัดแย้งนะครับเราต้องการให้รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะจากการที่เราขัดแย้งเป็นกลุ่มเป็นพรรคเป็นฝ่ายมาตลอดเวลาเกือบ20 ปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงได้เรียนไปว่าถ้าเป็นบุคคลก็เป็นคำร้องขอจากเรานะครับไม่ใช่กระบวนการหรือเป็นงูเห่าอะไรทั้งสิ้นถ้าเป็นพรรคเป็นกลุ่มบุคคลก็ไม่ได้ไปทำลายกระบวนการอะไรต่างๆที่เคยมีมาสิ่งที่เราต้องการวันนี้ต้องคิดจากพาราไดม์ใหม่ครับไม่งั้นเราพ้นวิกฤตไม่ได้เราฝ่าวิกฤตไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆต่อจากนี้ไปเนี่ยเราคุยกับทุกกลุ่มทุกพรรคทุกคนและตอนนี้ก็คุย นะได้เรื่อยๆหลายหลายคนหลายพรรคหลายกลุ่มก็แสดงเจตจำนงมานะครับเราจะชี้แจงตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็คุยทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่รวมเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับรวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาเพราะเป้าหมายของเราคือทำให้ได้เกิน 375 เพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลได้สมตามกติกาทั้งหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็จะดำเนินหน้าในการที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
งูเห่ามันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้ง
ได้เหรอ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ครับเพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทยอันนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันได้แล้วก็เป็นทางเลือกของพรรคเพื่อไทยแต่การอธิบายว่าสิ่งที่รับปากกับประชาชนเป็นเพียงแท็กติกเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงนะเหตุผลนี้ไม่ควรจะรับได้ครับเพราะมันคือการยอมรับว่าพรรคการเมืองจะพูดอะไรกับประชาชนก็ได้เพื่อให้ได้คะแนนเสียงแล้วไม่ต้องรับผิดชอบนโยบายอันไหนมันทำไม่ได้จริงๆครับก็ยอมรับแล้วก็อธิบายกันตามตรงแล้วให้ประชาชนตัดสินแต่ไม่ใช่คำตอบนี้ครับเพราะมาตรฐานแบบนี้เมื่อมันถูกเซตเมื่อไหร่มันไม่ได้เสียแค่พรรคเพื่อไทยครับมันเสียกับระบบการเลือกตั้งทั้งหมดเพราะประชาชนจะไว้ใจระบบพรรคการเมืองได้ยังไงอ่ะเราสนใจแค่ผลลัพธ์ของการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ครับเพราะว่าหลักการที่เสียหายคุณค่าที่มันถูกบิดเบือนก็เป็นผลลัพธ์หนึ่งเหมือนกันประเทศนี้มันไม่ได้มาถึงวิกฤตทางการเมืองจนกระทบปากท้องชีวิตประชาชนเพราะหลักการมันพังทลายมาตลอดนะครับ
ประชาชนก็ต้องตั้งคำถามกับก้าวไกลแน่ๆว่า อ้าวทำไมต้องไปยอมจำนนให้กับสวอย่างน้อย236ที่สองลุงเป็นเจ้าของก็ต้องพูดตรงๆไม่มีความชอบธรรมเลยนะตอน312ขอให้ฝ่ายค้านโหวตให้เพื่อเคารพเสียงของประชาชนแต่ตอนนี้212จะมาขอให้ก้าวไกลโหวตเพื่อยอมจำนนกับสว โอ้ ผมว่าประชาชนรับไม่ได้
พรรคเพื่อไทยประกาศว่า จะทำประชามติเพื่อตั้งสสรในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คำถามถามว่า คุณทำเพื่ออะไร คุณจะอ้างว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เป็นซากเตียงเผด็จการ ในเมื่อพวกคุณก็เป็นผลพวงของซากเตียงเผด็จการ ถ้าคุณแน่จริง คุณต้องไปลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือแม้แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็มีการแก้ไขนำไปสู่ระบบบัตร2ใบ ซึ่งพวกคุณได้ประโยชน์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่แล้ว สิ่งที่น่ากังวลใจ ในการตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะนำไปสู่ 1. การนิรโทษกรรมคดีทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมือง ซึ่งที่ผ่านมานั้นเราคัดค้าน 2. การนิรโทษกรรมคดีล้มล้างการปกครอง โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 และประเด็นที่ 3 นี่อันตรายมาก เขาจะใช้กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ล้มล้างการปกครองในเนื้อหาของรัฐธรรมนูญเอง อันนี้อันตรายฮะ จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟฮะ จะนำไปสู่กรียุคของประเทศ และสบโอกาสที่ชาติตะวันตกหรือชาติจักรวรรดินิยมต้องการอาศัยความขัดแย้งของชาติเข้ามาครอบงำประเทศไทย ดังนั้นผมจึงอยากเตือนสติพี่น้องประชาชนคนไทยครับ
อุ๊งอิ๊ง นะซึ่งเป็นลูกของเจ้าของพรรคก็เดินทางบากหน้าไปทำการขอโทษไปทำการขอคำมานะฮะกับทางฝั่งของก้าวไกล นะฮะโดยเฉพาะพิธาก็บอกมาพูดคุยกันเฉยๆต่อไปก็ยังคงพูดคุยกันอีก นะฮะ ในขณะที่ท่าทีตอนนี้เพื่อไทยก็เสียงไม่พอฮะก็เลยจำเป็นจะต้องไปเอาก้าวไกลมาให้ก้าวไกลมาทำการโหวตแล้วก็ไปหลอกฝ่ายขวาไม่ว่าจะชาติไทยพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเสี่ยหนูเข้ามาโหวต ให้กับฝ่ายตัวเองเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และหวังให้รอบนี้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็จะให้อุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่น่าสนใจคือ คราวนี้ใครแหกตาใครคราวนี้ใครต้มใคร ผมเคยเรียนหุ้นส่วนแล้วนะฮะยังไงมันตั้งไม่ได้ ตั้งไม่ได้ ถ้ายังไม่มีก้าวไกลหรือ สองลุงเข้ามา คราวนี้เพื่อไทยเปลี่ยนท่าทีหมดโอ้เป็นการสลายขั้ว เป็นวิกฤตของชาติเศรษฐกิจก็แย่รัฐธรรมนูญก็แย่ วิกฤตหมดเลย จำเป็นจะต้องทำ คุณส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ บอกว่า สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ย เขากำลังลักไก่เขากำลังแหกตา นะและยังไงก็ตั้งไม่ได้เขารู้ไหมว่าตั้งไม่ได้รู้แล้วคนที่รู้คนแรกว่าตั้งไม่ได้คือใครทักษิณ เพราะถ้าตั้งได้ทักษิณกลับมาแล้ว ทักษิณรู้แล้วว่าตั้งไม่ได้ พอนักข่าวไปถามอุ๊งอิ๊งถามว่าพ่อจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่บูยังไม่บอกยังไม่ตอบชัดเจนแต่ก็จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้นักข่าวตื่นเต้น คือหวังกลับมาประเทศไทยหลังจากที่จัดตั้งรัฐบาลได้ และจะได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับซึ่งยังไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ ที่ผู้ต้องหาคดีทุจริตคอร์รัปชันนะฮะสร้างความเสียหายมากกว่า 500,000 ล้านเนี่ย นะฮะจะได้รับพระราชทานอภัยโทษไม่เคยมีในประวัติศาสตร์เลยแม้แต่ครั้งเดียว เว้นแต่จะต้องมาจำคุกอย่างน้อย2 ใน 3 10 ปีก็จำคุก 6 ปีก่อน จู่ๆมาเหยียบแผ่นดินปุ๊บจะรับขอรับพระราชทานอภัยโทษทันทีเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับตอนนี้เกมมันไปยังไงอ้าวถ้าดูในตามหน้าไพ่ก็ปรากฏว่าเขาหลอกภูมิใจไทยมา เขาหลอกพรรคการเมืองอื่นๆมา บอกมาอยู่ฝ่ายเดียวกันกับเขาสลายขั้วโน่นนี่นั่น คราวนี้รู้ว่าเสียงไม่พอน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำไปผมเคยเรียนไปแล้วมันขาดทุนไปตั้ง25 เสียง สิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะสิ่งที่ตามมาคราวนี้เขากลับไปง้อก้าวไกลพอไปง้อก้าวไกลเสร็จ ก็หวังว่าก้าวไกลจะลักไก่นะจะไม่ออกตัวตอนนี้แล้วก็ลักไก่โหวตให้เสร็จปรับครม.ก็จะถีบไปพวกนี้ออกไป นะฮะรอบแรกให้มันอยู่ก่อนรอบต่อไปก็ถีบออกถีบออกฝ่ายขวาถีบทั้งหมด โดยเฉพาะอนุทินชาญวีรกุล นะฮะพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะ พรรคชาติไทยพัฒนาก็จะถีบออกภายหลัง นะครับนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองที่มันตื้นอ่ะ ตื้น ทักษิณไม่รู้ทำไงก็ให้ลูกเดินทางไปทำการเจรจา เกมยืนยันตอนนี้ขนาดพวกเรายังรู้ นะประสาอะไร พรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ฝ่ายขวาจะไม่รู้ นะฮะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองพื้นฐาน นะฮะเพราะเจ้าของพรรค มันไม่ได้เป็นคนอยู่ในประเทศแต่เจ้าของพรรคเป็นคนอยู่ต่างประเทศถึงแม้ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะยกคำร้อง ทั้งหมด 3-4 คำร้องที่เกี่ยวกับข้องพรรคพลังประชารัฐนะครับ พรรค ก้าวไกล พรรคเพื่อไทยนะ เกี่ยวกับการร้องขอให้มีการยุบพรรคแต่ยังมีคดีอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับ การยุบพรรคเพื่อไทยก้าวไกลและพรรคการเมืองอื่นๆ จับตามองให้ดี ดีลครั้งนี้ยืนยัน ยังตั้งไม่ได้หรอก ยังไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเดือนนี้จะเป็นเดือนของเพื่อไทย ซึ่ง ยิ่งเพื่อไทยเดินไปซ้ายจัด ก็ยิ่งเผชิญกับวิกฤตศรัทธา ข้ามขั้วมายังฝั่งขวาก็ยิ่งวิกฤตศรัทธาจะเดินซ้ายเดินขวา เดือนสิงหาคม เป็นเดือนแห่งการวิกฤตศรัทธาของก้าวไกล และของเพื่อไทยด้วยนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา